บัญชีคนไทยหมายถึงคนที่มากดติดตามเราใน IG นะคะจะเป็นคนไทย ซึ่งบัญชี Account มีตัวตนจริงๆ มีคนเล่นจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ขั้นตอนการทำเนี่ยยังทำง่ายปลอดภัยและก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ IG กับ username IG เท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นวิธีที่ถูกกฎตามหลักของ IG 100% Account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow IG แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็เช็คได้ด้วยค่ะว่าใครบ้างนะคะที่มากดติดตามเรานั่นเอง เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ ไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนเลยที่โปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ Follow IG นะคะจะมี 2 แบบก็คือ 1 เป็นแบบบัญชีคนต่างชาติกับ 2 บัญชีคนไทยแท้นะคะ ในส่วนของตรงนี้อุ้มจะเลือกเป็นบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ราคาก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆวันนี้อุ้มจะเลือกคนไทยแท้นะคะ 200 ฟอลค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะก็เป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เราก็นำรูปภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลขเนาะหลังจากโอนเงินนะคะ เราส่งสลิปให้แอดมิน แอดมินเนี่ยจะเริ่มทำงานให้เราทันทีเลยโดยไม่ต้องรอคิวค่ะ หลังจากนี้นะคะแอดมินก็จะขอชื่อ username นะคะ หรือว่าชื่อ IG ของเรานั่นเอง เริ่มจากนะคะเข้า IG ของเราเลยค่ะ ไปที่หน้าแรกนะคะ จากนั้นนะคะกดคำว่า edit profile ค่ะ หรือว่ากดตามลูกศรได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นชื่อคำว่า username นะคะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมินได้เลยค่ะ ก่อนทำการปั๊มฟอลนะคะแอดมินเนี่ยก็จะ confirm ยอดเดิมของเราก่อนนะคะ ซึ่งจะถือเป็นยอดเริ่มเนาะของอุ้มนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 5,614 follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็ไปรอยอด follow ขึ้นกันเลยค่ะ เวลารอยอด follow ขึ้นนะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอเรื่อยๆเนาะแบบเข้าแอปออกแอปอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลขค่ะ เวลามีคนมากดติดตามก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นคนไทยล้วนค่ะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเรา แล้วตอนนี้นะคะ ยอดฟอลก็ขึ้นครบแล้วนะคะ 5,815 follow ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตารอยอดไม่นานด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอล IG แบบบัญชีคนไทยแท้ จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วค่ะ ว่าคนที่มากดติดตามเรานะคะ เป็นคนไทยจริงๆเนาะแล้วก็จำนวนตรงช่องกลางนะคะจำนวน follow ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ แล้วก็จากในคลิปนะคะจะเห็นเลยว่ายอด follow เพิ่มขึ้นอย่างไวมากๆเลยนะคะ ดังนั้นหากเพื่อนๆสนใจแล้วก็มองหาร้านที่ดีและเชื่อถือได้แบบนี้นะคะ อย่าพลาดร้านนี้เลยเขามีชื่อว่าร้าน Follow for Shop ค่ะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ปั๊ม IG ไทยรายละเอียดตามด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็เวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยอย่าลืมพิมพ์ @ ข้างหน้าด้วยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง มีแอดมินนะคะคอย support คอยให้บริการตลอดเวลาค่ะ หากเพื่อนๆว่างตอนไหนทักไปได้เลยนะคะ รับรองว่าแอดมินร้านนี้ยินดีให้บริการค่ะ เอาละค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ